สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องแพรวาแฟมิลี่นะคะ วันนี้ก็จะมานำเสนอในเรื่องของอยู่ยังไงให้ปลอดภัยจากโควิดนะคะ ก็เราจะมีหลาย ๆ อย่างด้วยกันนะคะ ที่จะทำให้เราปลอดภัยนะคะ นั่นก็คือเรื่องของสุขอนามัยนั่นเองนะคะ เรื่องที่1เลยก็คือเรื่องของการ ล้างมือนะคะ เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะ เพราะว่าโควิดเนี่ยเราจะติดต่อได้ทางเสมหะน้ำมูกน้ำลายไอจามนะคะ หรือว่ามือเราไปสัมผัสกับเชื้อโรคแล้วมาป้ายตาป้ายจมูกป้ายปากนั่นเองนะคะ ก็จะทำให้เชื้อโรคเข้าไปในร่างกายเราได้นะคะ ทีนี้การล้างมือที่ถูกต้องล้างแบบไหนนะคะ ถึงจะถูกต้องนะคะ ล้างมือเนี่ยเราล้างได้2แบบด้วยกันนะคะ แบบที่1ก็คือล้างด้วยน้ำกับสบู่นะคะ ถ้าเรามีน้ำอ่างน้ำหรือว่าอ่างล้างมือเนี่ยนะคะ สามารถใช้วิธีนี้ได้ แต่กรณีที่เราเดินทางหรือว่าไปในจุดที่ไม่มีอ่างล้างมือล่ะคะ เราก็จะใช้เป็นแอลกอฮอล์เจลนะคะ เจลล้างมือนะคะ ที่มีขายทั่วไปเนี่ยนะคะ ในการล้างมือนะคะ ขั้นตอนการล้างมือที่ถูกต้องนะคะ ปกติเวลาเราล้างมือใช่ไหมคะ เราก็ล้างปกติเราก็ล้างกันแบบนี้ธรรมดานะคะ วันนี้แพรจะมาบอกถึงวิธีการล้างมือที่ถูกต้องนะคะ ล้างยังไงให้ถูกต้องและทั่วถึงทุกบริเวณซอกของมือนั่นเองนะคะ บริเวณพื้นผิวมือนั่นเองนะคะ และบริเวณใดที่มักจะมีเชื้อโรคอยู่เยอะนะคะ เราดูที่มือเราแบบนี้นะคะ บริเวณไหนก็ตาม ถ้าเป็นซอกนะคะ ซอกนิ้วมือ เป็นร่องนิ้วมือ ร่องลายมือแบบนี้นะคะ หรือว่าบริเวณเล็บนะคะ แบบนี้ก็มักจะมีเชื้อโรคเกาะอยู่เยอะนะคะ เป็นบริเวณที่สกปรกที่สุดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องล้างให้มันทั่วถึงบริเวณนี้ด้วยนะคะ วิธีการง่ายๆที่เราจะล้างมือแบบนี้นะคะ เดี๋ยวนี้เด็กๆเขาเรียนกันแล้วนะคะ น้องๆอนุบาลเนี่ยเริ่มเรียนละวิธีการล้างมือนะคะ แพรนำเสนอการล้างมือขององค์การอนามัยโลกแล้วกันนะคะ ก็เหมือนกับของสาธารณสุขไทยเรานี่แหละนะคะ แต่ว่ามันจะจำง่ายกว่านะคะ เป็นล้างมือแบบ6ขั้นตอนค่ะ6ขั้นตอนมีอะไรบ้างให้เราจำข้อความสั้นๆอันนี้นะคะ หน้า หลัง ปั้น โป้ง ปลาย ข้อ ครบ6แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำสิคะว่าทำแบบไหนนะคะ หน้าก็คือฝ่ามือฟอกฝ่ามือแบบนี้นะคะ หน้าแล้วก็ฟอกเข้าไปในง่ามนิ้วมือนะคะ หน้า หลังก็คือหลังมือนะคะ หลังทั้งสองข้างนะคะ หลัง ปั้นก็คือกำปั้นค่ะ ขัดถูให้สะอาดนะคะ โป้ง นิ้วโป้งค่ะ นิ้วโป้งรวมถึงบริเวณตรงนี้ด้วยนะคะ โป้ง ปลาย ปลายก็คือปลายเล็บที่เราบอกว่ามีเชื้อโรคอยู่เยอะนะคะแล้วก็ข้อค่ะข้อมือนั่นเองนะคะ เวลาเราทำเราก็จะไม่ทำช้าแบบนี้นะคะเวลาเราทำปกติเมื่อเราจำได้คล่องแล้วเราก็จะทำอย่างรวดเร็วนะคะหน้า หลัง ปั้น โป้ง ปลาย ข้อนี่ค่ะเสร็จแล้วเวลาเราใช้เจลล้างมือหรือว่าแอลกอฮอล์เจลเนี่ยก็ทำแบบนี้เช่นเดียวกันนะคะเพื่อให้ครอบคลุมทุกบริเวณพื้นที่ผิวของมือเรานะคะแบบนี้ก็จะสะอาดหมดจดแล้วค่ะทีนี้เรามาดูวิธีการต่อไปนะคะเพื่อให้เราอยู่รอดในยุคโควิดนะคะเพื่อทำยังไงเราจะไม่ติดเชื้อนั่นเองนะคะอันที่2ก็คือเว้นระยะห่างนะคะเว้นระยะห่างในที่นี้คือแบบไหนนะคะเราฟังมานานแล้วแหละเว้นระยะห่างเว้นระยะห่างนะคะ เว้นระยะห่างในที่นี้ก็คือเราต้องอยู่ห่างจากบุคคลอื่นๆเนี่ยขั้นต่ำ1 เมตรครึ่งถึง2 เมตรนะคะเนื่องจากว่าเวลาเราไอจามนะคะ ละอองเสมหะน้ำมูกน้ำลายที่เรามองไม่เห็นเนี่ยจะฟุ้งกระจายนะคะจะฟุ้งกระจายไปได้ประมาณ1เมตรนะคะหรือว่า3ฟุตนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นระยะที่ปลอดภัยก็คือ1เมตรครึ่งถึง2เมตรนะคะที่เราจะอยู่ห่างจากคนอื่นๆอันนี้คือการรักษาระยะห่างนะคะถ้าอยู่ในที่ทำงานล่ะคะอยู่ในออฟฟิศนะคะเราจะรักษาระยะห่างจากบุคคลอื่น2เมตรได้ยังไงบ้างนะคะก็เช่นโต๊ะทำงานนะคะควรจะจัดระยะห่างสัก2เมตรนะคะห่างกันถ้ามีพื้นที่นะคะถ้าไม่มีพื้นที่ก็ควรจะมีอะไรมากั้นนะคะ แล้วก็กรณีที่เรารับประทานอาหารนะคะก็แยกกันนะคะแยกกันรับประทานนั่นเองนะคะแยกกันรับประทานแล้วก็อยู่ห่างกัน2เมตรหรือว่ามีที่กั้นนะคะมีฉากสำหรับกั้นนะคะเพื่อป้องกันเวลาเราพูดคุยเนี่ยน้ำมูกน้ำลายกระเด็นนะคะแล้วก็จะมีเชื้อโรคเกาะไปกับน้ำลายนั่นเองนะคะอันนี้คือรักษาระยะห่างแล้วก็ล้างมือแล้วนะคะแล้วก็ อันที่3ก็คือนะคะ ใส่แมสนะคะEP ก่อนหน้านี้แพรได้พูดถึงการใส่แมสไปแล้ววันนี้เดี๋ยวมาทวนซ้ำอีกนิดหน่อยนะคะการใส่แมสนะคะแมสเราได้ใช้ได้ทั้งแบบผ้าแล้วก็แบบนี้นะคะหน้ากากอนามัยหรือว่าแมสเนี่ยนะคะเราใช้ได้ทั้งแบบผ้าแล้วก็แบบที่เป็นแบบนี้นะคะตัวนี้ก็จะมีแผ่นกรองนะคะ ที่ได้มาตรฐานจะเป็น3ชั้นนะคะ3ชั้นขึ้นไปเนาะตรงกลางเนี่ยจะเป็นแผ่นกรองนะคะส่วนด้านหน้าสุดที่เป็นสีเข้มตรงนี้จะมีเคลือบเพื่อกันน้ำนะคะเวลามีเชื้อโรคหรือเสมหะน้ำมูกน้ำลายกระเด็นมาเนี่ยมันก็จะถูก ไม่ให้ดูดซึมเข้าไปนะคะส่วนฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นฝั่งที่สีอ่อนที่จะเหมาะกับใบหน้าจะไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองนั่นเองนะคะเวลาใส่นะคะแมสให้เราใส่ด้านที่เป็นสีอ่อนแบบนี้นะคะอยู่ข้างในสัมผัสกับใบหน้าเรานะคะแล้วก็ ครอบไปที่ทั้งปากและจมูก หลังจากนั้นปรับขดลวดตรงนี้นะคะ ขดลวดตรงนี้ปรับได้ปรับให้กระชับกับจมูก เวลาเราพูดคุยนะคะ แล้วก็ดึงหน้ากากออกมาแบบนี้ เวลาเราพูดคุยตรงนี้ก็จะกระชับจะไม่หลุดง่ายนะคะ บางคนนะคะ ใส่แล้วไม่ได้บีบกระชับตรงนี้ใส่ไว้แบบนี้นะคะ เวลาพูดมันก็จะขยับเลื่อนลงมา เพราะฉะนั้นเชื้อโรคก็จะยังเข้าในที่จมูกเราได้เช่นเดียวกันนะคะ ช่องทางการเข้าของเชื้อโรคตรงที่มีรูนะคะ ตา จมูก ปากนั่นเองนะคะ เวลาเราใช้ปุ๊บ เราใช้ตัวนี้นะคะ แบบนี้ นี่แบบนี้นะคะ ใส่เรียบร้อยแบบนี้นะคะ ก็จะช่วยให้ป้องกันเห็นไหมคะ เวลาพูดก็จะไม่ขยับนะคะ แต่ถ้าเราใส่แบบหลวมๆ เวลาพูดมันก็จะขยับไปขยับมานะคะ ทำให้เชื้อโรคเข้าได้นั่นเองนะคะ ตอนทิ้งก็ทิ้งลงในถังขยะนะคะ ม้วนให้เรียบร้อยแล้วก็ทิ้งลงในถังขยะนะคะ ส่วนอันต่อไปนะคะ อันต่อไปก็คือการตรวจอุณหภูมินะคะ เมื่อเราไปปฏิบัติงานเนี่ย เราก็จะต้องตรวจวัดอุณหภูมิทุกวันนะคะ ทุกวันก่อนที่จะเข้าที่ปฏิบัติงาน หรือว่าเราไปในสถานที่สาธารณะเห็นไหมคะว่าเขาจะมีการวัดอุณหภูมิตลอดนะคะ อุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่ถึงจะเสี่ยงแล้วก็ไม่ผ่านการคัดกรองนะคะ ก็คือ 37.5 องศาเป็นต้นไปนะคะ เราถือว่ามีไข้และเริ่มมีไข้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็มีความเสี่ยงที่จะไม่สบายใช่ไหมคะ มีไข้ มีความเสี่ยงที่จะไม่สบาย ก็จะทำให้การตรวจวัดคัดกรองตรงนี้ไม่ผ่านนะคะ ต้องมาสอบถามประวัติอย่างอื่นเพิ่มเติมอีกนะคะ และสำคัญเลยนะคะ นอกจากมาตรการเหล่านี้แล้วนะคะสำคัญที่สุดเลย แพรอยากจะฝากไว้นิดนึงนะคะ กรณีที่เราเดินทางนะคะ ถ้าเราเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวได้ก็จะดีนะคะ แต่ถ้าเราเดินทางด้วยรถสาธารณะจะทำอย่างไรนะคะ 1. งดพูดคุยกันสวมแมสตลอดเวลานะคะ 2. งดพูดคุยกันให้น้อยที่สุดนะคะ พูดคุยกันให้น้อยที่สุดในขณะที่โดยสารรถสาธารณะนะคะ แล้วก็หลังขึ้นรถปุ๊บล้างมือด้วยเจลล้างมือที่เรามีนะคะ ทุกครั้งนะคะ แล้วก็ทำไมถึงงดพูดคุยหรือว่าใช้โทรศัพท์บ่อยๆ เพราะเวลาเรายิ่งพูดอะค่ะ น้ำลายหรือว่าถ้ามีเชื้อโรคอยู่ใช่ไหมคะ น้ำลายก็จะกระเด็นนะคะ กระเด็นหรือว่าเป็นละอองฝอยออกมาทำให้เสี่ยงต่อการแพร่กระจายเชื้อนั่นเองนะคะ รวมทั้งสมมติว่าเรานั่งกับคนที่เขามีเป็นติดโควิดอยู่นะคะ ถ้าเขาจะพูดคุยเยอะๆเนี่ยมันก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะฟุ้งกระจายของเชื้อโรคตัวนี้นะคะ แล้วก็อยู่ในบริเวณนั้นนะคะ และสำคัญอีกอันหนึ่งเลยก็คือ งดไปในที่ชุมชนนะคะ ชุมชนในที่นี้หมายถึงอะไร บริเวณที่มีคนเยอะๆนั่นเองนะคะ อย่างเช่น ที่ไหนนะคะ ห้างสรรพสินค้าตลาดนัดไปได้ไหม ไปได้แต่รีบไปรีบกลับจุดไหนที่มีคนเยอะๆก็งดนะคะ แล้วก็ไปให้น้อยครั้งที่สุดนะคะ ไปเท่าที่จำเป็นนั่นเองนะคะ สมมุติว่าเราจะไปวางแผนในการใช้ชีวิตให้ดีนะคะ ไม่ใช่ว่าไปไม่ได้เลย อย่างเช่น ไปตลาดนัดก็อาจจะ อาทิตย์หนึ่งไปสักวันหรือ2วันก็เพียงพอนะคะ ไม่ต้องไปทุกวันนะคะ ไปวางแผนการซื้อข้าวของให้เรียบร้อย แล้วก็กลับมาบ้านนะคะ ให้เพียงพอสำหรับการรับประทานหรือว่าใช้นะคะ เพื่อ จะได้ลดปริมาณที่เราจะต้องไปสัมผัสกับคนเยอะๆนะคะ อยู่บ้านให้มากที่สุดถ้าทำได้นะคะ และถ้าเราต้องไปทำงานทุกๆวัน กลับมาเราต้องทำยังไงนะคะ ตัวนี้เมื่อเราไปทำงานทุกๆวันนะคะ กลับมาถึงบ้านปุ๊บ ขอให้เปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำล้างมือล้างเท้าให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนจะเข้าบ้านหรือว่าสัมผัสกับ บุตรหลานของเรานะคะ ลูกหลานเนี่ยนะคะ เพราะว่าเด็กๆเนี่ยตัวเล็กก็จะมีภูมิต้านทานต่ำหรือว่ามีผู้สูงอายุเนี่ยก็จะภูมิต้านทานต่ำจะทำให้เขาเสี่ยงต่อการรับเชื้อโรคได้ง่ายนะคะ อันนี้เป็นข้อมูลดีๆนำมาฝากกันนะคะ ถ้ายังไงนะคะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แพรด้วยนะคะ แล้วก็จะนำข้อมูลดีๆแบบนี้มา แนะนำกันอีก มานำเสนอกันอีกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ